เด้อดูพริกเด้อปีนี้ อัปเดตพริกหลังจากที่โดนแมงแมงมุมกัดในนี่แหละ วันนี้ก็มาเก็บพริกกันนะจ๊ะ อันจริงไม่เก็บก็เสียดายอู้ดูดูอะไรนี่ เห็นไหม ทาก ตัวทากหน่อย จังไรไปวะ จังไรจังลอย เกาะอะไรตรงนี้นี่ อี นั่นแหละก็จิได้กล้าเข้ามาเก็บพริก ใน greenhouse ก็ รอให้คุณสามีมาช่วย ช่วยตัด ตัดแต่งกิ่ง ไม่ตัดแต่งทิ้งกิ่งหรอกตัดทิ้งเลย ตัดแตงกวา ก็ก็อะไรนะ ก็มะเขือเทศทิ้งต้นมันสูงโพด มันมองไม่เห็นมองไม่ชัด เวลามีแมงมุมแมงมุมอะไรกันนี่นะ ก็ตัดแต่งกิ่งบ่อยกันแหละแต่ว่ามันยาวโพดต้นมันอะ ยาวโพดเอาไม่ทัน ก็ให้คุณสามีมาตัดทิ้ง ก็ตัดทิ้งแล้วก็ค่อยกล้าออกเข้ามาหน่อย ระวังมานี่ก็ ตาก็ชำเลืองดูแมงมุมได้ เห็นมันวิ่งขึ้นต้นไม้มันพลิกไปเมื่อกี้นี่ โอ้ย แมงมุมก็ได้มากแท้ ไม่ถนัดเลยไม่ถนัด จะกลัวอะไรถ้าไป เก็บไม่ได้จักทีไม่ถนัดจ้าใส่ถุงมือเก็บเลย กลัวแมงมุมเนาะ ใส่ถุงมือเก็บ ไม่ได้เชิงคุณนงคุณหนูอะไรดอกแต่ว่า แมงมุมกัดไปทีหนึ่งแล้วก็กลัวตายคือกันเนี่ย เนาะ ป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ แก้โรคที่เร็วก็ ผื่นขึ้นลำกันเต็มเขนเนาะ ไม่ไหวไม่ไหว โรคนี้ก็เลยต้องป้องกันกันหน่อย นิดจักหน่อยก็ยังดี เก็บพริกจริงๆยังจางรอบเรกดูดู โอ้ยเก็บไปก็กลัวไป แต่พอกิโลแล้วว่าดูดูนี่ ฮะ เป็นไงล่ะ <laughs> เก็บรอบเดียวก็ได้ถึงกินถึงปีหน้าเลยแล้วว่าเนี่ยกินคนเดียวนี่ฮะ ดูเด้อพริกดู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  โอ้ยดูดู พริกอะไรแหละ พริกชี้ฟ้ากลายหรือว่ายังไงกลายพันธุ์ สะเนี่ยเอ้ยดูดู มาเด้อมาเด้อ